สวัสดีครับเฮฮาอีสานครับ มื้อนี้พบๆกันกับพาดกุ้งครับมื้อนี้ห่างหายไปโดนครับ
อืม
ได้เมนูพิเศษมานำเสนอสู่พี่สู่น้องอีกแล้วครับ
เห็ดผู้ใดพี่น้องเห็ดผู้ใด
เห็ดไข่ครับ มื้อนี้มีเมนูแกงเห็ดไข่ครับ เครื่องปรุงเอาครับ มีหอมแดง ข่าตะไคร้ ใบมะกรูด ใบขามครับ พริกลูกโดดครับ เอาอีตู นะครับแล้วพันกุ้งล่างเห็ดเดี๋ยวแกงเลยครับบัดนี้
เห็ดกะล่างยากยากพี่น้องเอ้ยเพื่อสิได้กินนี่แหละของยากของแซ่บ
น้ำล่างกันเอาความเลยเนาะ
ของป่า
มันจะค่อยนัว
แม่น
ฝากติดตามไปด้วยครับเฮฮาอีสานครับ น้ำเดือดแล้วครับตอนนี้ ใส่พริกกันครับ
โอ้
โอ้แกงใส่กระทะไหมครั้งหนึ่งมันนี่ไหม
สุดท้ายน้องฟ้องอีกแกงเสียกระทะ
อืมนี่แหละสูตรเขา
โอ้โห
เราน้ำเดือดครับแล้วใส่ ข่าตะไคร้ครับ
กินได้ก็กินกินไม่ได้ก็เทให้หมาซะว่าสิ
โอ้ กลุ่มมาง่ายบ่ได้แต่คนคิวหายได้แบบนี้ ครับน้ำเดือดได้ที่แล้วครับ โอ้ย ผงนัวครับ
อีสานเตรียมเตรียมอย่างที่
โอ้ย ปลาแดกครับ
โอ้ย ยังไง วันก็ได้ขวพริกพริกใส่จานมาเท
โอ้ย ใส่เห็ดลงไปครับ เฮ้ยพัดเป๋
มา
บักแข้งกับบักเขียนี่ใส่พร้อมบ่นี่
สุดท้ายฟังเดี๋ยว <laughs> เบาขึ้นนะเอ้ย
พัดเป๋ครับมื้อนี้กำลังนอนกำลังตื่น
เพิ่งเตือนเพิ่งเตือน บ่ใส่แน่ว่าเพื่อไอ้เจอสูตรใหม่
อีดีบอจะใส่บอ
สิว่าโอ้แซ่บๆนัวๆสิว่าอีกแล้ว
กลางบ่
เดี๋ยว บ่คัก จางอยู่
ไปเลย
นัวเดียว เอาเลยสิ
ใส่ไปอีตู้ครับบัดนี้ อ่าใส่กับใส่คักใส่เนี่ยโพด เหมือนเชฟคุณโภชนาว่ะ เทียบว่าเขากระทะละเชฟคุณโภชนา
เอารอ
โอเคแล้วครับบัดนี้เดี๋ยวปิดจัด รอพันเปครับ เดี๋ยวว่าจะก้อยบักเคี้ยวท่านว่า
รุ่นใหม่ๆนี่หายากแล้ว
นะครับ พันเปก้อยบักเคี้ยสู้กินครับบัดนี้ แม่นแนวบ่เนาะบัดนี้เนาะ
หน่วยบ่กล้าตายดอก
บักแข้งนี่ก็จะก้อยกันติบักแข้งนี่
กินไปเลย ฮะ
บักแข้งไหม
เออจะก้อยแกไอ้แต่นี่ให้กินนี่นี่ไอ้พวงมันนี่
ห่วย
หน่วยมันก็เอาทิ้งกันตัว ผู้ใดพาไปกินหน่วยมัน
อืม
ป้านกินผิดสูตร
ถ้าตัวจริง
เนี่ยเอาไปยำเทียนหมากฝรั่งอะไรยังดีเลยเนี่ย
ยัง
มะเขือนี่แหละ
โอ้ยมันกัดต่างกันหลายอยู่ว่ามัน
อู้เป็นไง กดบานอีกแล้วครับท่าน
ว่าผู้ใดเราเบ็ดวะคือพวกเราหลายๆ
เรามาตืม
ฮะ
เราตืม
ตื้อมันเลย
ยินดีซ่อนสับหลัก
เขียบปะ
เตรียมขั้นเบ็ดครับไปทำการใส่เบ็ด เปิดฤดูกาลใส่เบ็ดครับ
เอามันทุกแนว
ซ่อนสับหลัก
ดูดูดูการใช้เบ็ดเด้อ
บวกกันเป็นหกสิบพอดี โอ้ย บ่คือนกกดด้วยนกกด
ใส่ข้าวคั่วบ่เนี่ย
บัวครับ ตำเน่าผมขี่รถซื้อ
โอ้ยพอแล้วมันจีสม
เอาส้มก็จะกินนะครับมันย้อนทิ้งกันด้วย
ปวดตีนดีวะ
ยิ้มไปเลยมือล้างแล้ว
เอา
หากินกับมันปะนี่บอกเอาเมียซะกับ
มีคนมาเอาเว้ย
บอกเว้ย คนเขาเจียวกับมี
ไก่ ไก่ปลาเหรอกระเตอ ไก่ปลาก็เจิดเมื่อนั้นกระเติกแง่งปวด ตื่นเนี่ย
ผงชูรส ขาดลงไป พอโซเดียมมันไหลมาสั่น อันนี้หน่อย
มันแม่นบ่เคยเฮ็ดบ่แบบนี้
จะเฮ็ดให้กินมื้อนี้แหละครับ ไปเสร็จสับสมบูรณ์
เพราะเอาใส่ปากพร้อมกันหันไผหันมันเลยปัดจนต้นต้นต้น
อันนี้เลยสิ
โอ้เข่าทอลมมาแท้
จะกินติเนี่ย
มาครับ นี่ของกันครับบัดนี้ แซ่บๆครับ
มามา
อืม
ยังให้พันกุ้งลองซิมบักเขีย
แซ่บแซ่บแซ่บชิมแล้วคำหนึ่งอ่ะ
นี่เบิ่งโน่นนั่น นั่น
แซ่บคัก ก้อยบักเขือขึ้นไหม
จักหน่อยก็ตีมือไว้เด้อนั่น
ปลาแดกบองครับ อืม
อืม
ยังเขาห้อนติ
อืม บักนาวล้นครับ
ครับมัน
ปลาแดกบองกับผสมนะ
มันแซ่บจ้ะ
โอ้ใครแน่อยู่ตาขึ้นหมกกอกแล้วครับบัดนี้
เนี่ย
ลองแกงเห็ดเบิ่ง
เอาแม่ลองให้พุทธไทยซิมเบิ่งไอ้ก้อยไอ้นั่นน่ะ นี่
อือ
ผู้ไทยซิมมือนะครับ
โอ้ยบักทั่วไขมาใส่แกงเห็ดว่ะ
ตาซินหมกกอกเลย
มีผู้เดียวตัวไอ้
อืมตัด
โอ้
โอ้ก็ทานแกงเห็ดเนาะบ่ได้
บักทั่วครับ
มึงมึงมึง
เป็นตาเก็บบ่แกงอยู่
แซ่บแซ่บ
อืมยำมุยมุยบ่ปากบ่จาเลยว่าเพิ่นตอนนี้
แบบคือเราครับ
อืมเอาก้อยปลาเขียก้อยปลาเขีย คือว่าสิซักเงี้ยๆหยุด นี่บ่
อุ้ยปลาแดกบองครับพี่น้อง
เออเสียงกินนะ
เอ้ยอย่า
แซ่บแซ่บคือว่า น่ะ
ทาแล้วบัด
อ่าบอกเขาเจ้า
บอกไปจ้ะ
อืม ฝากติดตามด้วยนะครับให้ให้สารครับ แกงเห็ดตะไคร้